ต่างกันแค่2จุดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นเอ๋ยอั๋นนะคะ 6560 นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำดอกหกเหลี่ยมแบบที่2นะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่2นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างจากแบบที่1แค่นิดเดียวค่ะ อันนี้คือแบบที่1เห็นไหมคะ ถ้าไม่สังเกตก็คือจะไม่รู้เลยว่าจะต่างกันยังไง จุดที่ต่างนะคะก็คือตรงนี้ค่ะ
ก็แบบที่1นะคะก็จะเป็นพอ1คอนะคะ ส่วนแบบที่2ก็จะเป็นพอ2คอนะคะ จะต่างกันอยู่แค่ตรงนี้นะคะ
ก็เลยจะมาทำ คลิปแยกให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ บางท่านอาจจะงงได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำ แบบที่2กันนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบที่2นะคะ ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ เราก็จะใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือไหมเบอร์ 20 นะคะ เข็มเบอร์ 1.0 หรือตามที่เพื่อนๆถนัดนะคะ แล้วก็กรรไกรเอาไว้ตัดนะคะ ไว้ตัด นะคะ ก็แพทเทิร์นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแค่ตรงหลักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะก็เราก็จะทำเป็นห่วงขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ใช้เข็มนะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ ฟักออกมา ทำโซ่ขึ้นมานะคะ ตรงนี้เราจะทำโซ่
ขึ้นมานะคะ ทั้งหมดนะคะ ให้ได้6โซ่นะคะ
2 3 4 5 6 นะคะ จากนั้นพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ แล้วก็ลงในช่องนี้นะคะปลด2ปลด2แล้วก็ปลดอีกครั้งหนึ่งให้เหลือ ในเข็มแค่1ห่วงนะคะ จากนั้นค่ะโซ่2ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในช่องปลด2ปลด2แล้วก็ปลดอีก2ตามด้วยโซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งหรือพอ2คอนะคะ ลง ในช่องนี้ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด9หลักค่ะ โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้ง รวมโซ่ด้วยนะคะ ก็จะเป็น2 4 5โซ่2หลักที่6โซ่2หลักที่7โซ่2โซ่2 หลักที่8ตรงนี้นะคะ ขามันก็จะยาวขึ้นนะคะรูดได้นะคะตรงนี้นะตรงนี้ลักษณะของขาก็จะยาวขึ้นนะคะ แล้วก็โซ่2หลักที่9นะคะพัน2ครั้งลงใน ช่องนี้นะคะช่องห่วงของเรานี้นะแล้วก็โซ่2ค่ะ เราก็จะมาปิดงานนะคะ2 4 6 8ได้9แล้วนะคะโซ่2ขึ้นมา จากนั้นก็นับขึ้นมา4หลักค่ะ1 2 3 4ตรงนี้นะคะ4ดึงผ่าน นะคะ ตรงนี้เราก็จะเก็บไปใหม่เหมือนเดิมค่ะ รูดให้ชิดได้เลยนะคะแต่ถ้าใครไม่ทำแบบรูดก็สามารถที่จะขึ้นเป็นห่วงได้นะคะขึ้นเป็นห่วงโซ่ขึ้นเป็นโซ่นะคะ ก็เก็บซ่อนไปใหม่ค่ะ แล้วเราก็มาต่อในแถวที่2นะคะ แถวที่2ของเราก็ ขึ้นแถวที่2นะคะ ก็จะเลื่อนห่วงมาช่องถัดไปค่ะ ทำ x 1ครั้งนะคะพันหัวเข็มค่ะทำพอ1คอ3ครั้งเหมือนเดิมนะคะ1 2 3แล้วก็ x อีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะจะเป็นกลีบเล็กๆนะคะ ต่อไปช่องที่2ก็ x 1ครั้งพันหัวเข็ม พอ1คอ3ครั้งค่ะ2 3แล้วก็ x นะคะ ช่องที่3เราจะทำแบบนี้นะคะไปทุกช่องให้ได้ทั้งหมดนะคะ9กลีบเล็กๆตรงนี้นะคะ x 1ครั้ง พอ1คอ3ครั้งนะคะ ค่ะก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ ก็ทำวนไปค่ะให้ได้ทั้งหมด9กลีบนะคะ ค่ะเมื่อเราทำได้ครบ9กลีบแล้วนะคะเราก็จะมา สีปิดงานในตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะขึ้นในแถวที่3นะคะก็ขึ้นโซ่มา6ค่ะ1 2 3 4 5 6นะคะแล้วก็มา x ลงตรงกลางกลีบแบบนี้นะคะ1ครั้งโซ่3พันหัวเข็มค่ะแล้วก็มาลงระหว่างกลีบ ตรงนี้นะคะ ทำพอ1คอนะคะ1ครั้งแล้วก็โซ่3มา x ตรงปลายกลีบตรงกลางกลีบตรงนี้นะคะ1ครั้งโซ่3แล้วก็พอ1คอพันหัวเข็มลงระหว่างกลีบนี้นะคะ อีก1ครั้งค่ะ จะได้งานในลักษณะนี้นะคะเป็นช่องๆแบบนี้นะคะ โซ่3 x โซ่3พอ1คอ โซ่3 x เราก็จะทำแบบนี้นะคะไปโดยรอบนะคะทั้งหมด18ช่องค่ะ ค่ะเมื่อเราทำมาถึง17หลักและ17ช่องแล้วนะคะต่อไปช่องที่18ปิดงานนะคะเราก็จะทำโซ่ขึ้นมา1ค่ะพันหัวเข็มนะคะแล้วก็นับมาในโซ่ที่3ค่ะ1 2 3ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำพอ1คอค่ะ ขึ้นมา รวบแบบนี้นะคะ เพื่อให้จุดกึ่งกลางของเราจุดเริ่มต้นของเรามาอยู่จุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะเพื่อที่จะขึ้นในแถวที่4นะคะ ต่อไปขึ้นในแถวที่4เลยนะคะก็ขึ้นโซ่มา5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็มา x ในช่องถัดไปค่ะ โซ่5นะคะ1 2 3 4 5 x ลงในช่องถัดไป โซ่5 x ลงในช่องถัดไป โซ่5เราก็จะทำแบบนี้นะคะ วนจนจบในแถวที่4นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด18ช่องเหมือนกันค่ะ โซ่ 5x โซ่ 5x นะคะ ค่ะเมื่อเราทำมาถึง17ช่องแล้วนะคะต่อไปช่องที่18เป็นช่องปิดงานนะคะ ก็จะขึ้นโซ่มา2ค่ะพันหัวเข็มนะคะแล้วก็ พอ1คอลงใน ช่องนี้นะคะแล้วก็จะเลื่อนให้มาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะแบบนี้ให้ได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะนับช่องโดยรอบก็จะเท่ากับ18ช่องนะคะต่อไปนะคะขึ้น ในแถวที่5นะคะแถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะซึ่งจะมีความแตกต่างก็คือเราก็จะทำเป็นพอ2คอนะคะจากจุดนี้นะคะก็จะพันหัวเข็ม2ครั้งแบบนี้นะคะแล้วก็ลงในช่องค่ะ ปลด2ปลด2เหลือ1นะคะโซ่3แล้วก็ ทำปุ่มเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ปลด2ปลด2ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่3ทำปุ่มค่ะ เราก็จะทำ5หลักนะคะ หลักที่3จะทำโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็ทำปุ่มค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในช่องเดิม หลักที่4โซ่3ทำปุ่ม พันหัวเข็ม2ครั้ง หลักที่5โซ่3ทำปุ่ม แบบนี้นะคะ ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงขาก็จะยาวขึ้นนะคะทำให้ดอกเราดูใหญ่ขึ้นนะคะ ต่อไปเมื่อได้5หลักแล้วนะคะ5ปุ่มแล้วเราก็จะ x ลงในช่องถัดไป แบบนี้นะคะ โซ่7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ x ลงในช่องถัดไป แบบนี้นะคะ ต่อไปกลีบที่2พันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนเดิมค่ะ หลักที่1นะคะ ปลด2ปลด2โซ่3ค่ะ ทำปุ่ม พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในช่องเดิม ปลด2ปลด2ปลดครั้งที่3โซ่3ทำปุ่มค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งหลักที่3ปลด2ปลด2ปลดครั้งที่3โซ่5แล้วก็ทำปุ่มค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง หลักที่4โซ่3ทำปุ่ม หลักที่5พันหัวเข็ม2ครั้งลงในช่องเดิม โซ่3ทำปุ่มค่ะ แล้วก็ x ลงในช่องถัดไป โซ่7 x ลงในช่องถัดไป นี่นะคะ ก็จะได้งานในลักษณะนี้นะคะ ขาตรงนี้ก็จะยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงช่วงนี้ก็จะยาวขึ้นเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่2จุดนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ วนไปนะคะ จะได้ทั้งหมด6กลีบนะคะ จะได้ทั้งหมด6กลีบ ค่ะแล้วก็จะจบปิดงานในกลีบที่6นะคะเราก็จะทำมาเหมือนกันตรงนี้เราก็จะขึ้นโซ่7นะคะแล้วก็จะมาซีผ่านตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ ตัดไหมได้เลยนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ก็คือจะมีขนาดดอกที่ใหญ่ขึ้นเนื่องจากว่าเราทำตรงนี้เป็นพอ2คอนะคะตรงนี้ก็เป็นพอ2คอกลีบก็จะใหญ่ขึ้นจะต่างจากกลีบที่1ที่ทำเป็นแค่พอ1คอนะคะต่างกันก็ไม่เยอะค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลือกนะคะให้สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อเป็นเสื้อซึ่งบางคนอาจจะคำนวณไม่ตรงกับหน้าอกนะคะถ้าทำดอกใหญ่ไปอาจจะตัวใหญ่หรือว่าดอกเล็กไปอาจจะต้องใช้หลายดอกอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกอันนี้ก็คือแบบที่1และก็แบบที่2นะคะให้เพื่อนๆเลือกใช้ตาม ความถนัดของตัวเองเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย